สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเบิ่งนะครับ แปลงแตงโม ระยะเริ่ม ติดดอกครับกำลังจะเตรียมเอาหน่วย มื้อนี้ก็จะเริ่มให้น้ำนะครับ ทั้งสายน้ำหยด เริ่มมีดอกครับ ยอด อวบดีแล้วครับ ใบเขียวดีครับ ตอนนี้ เคลียร์เริ่มออกมาประมาณ ข้างละว้าครับ เริ่มมีดอกขึ้นมาให้เห็นนะครับ มื้อนี้ก็ให้น้ำเตรียมไปก่อนครับ มื้ออื่นจั่งสิฉีด แคลเซียมโบรอนนะครับ บำรุงดอก เร่งแตกตา เพราะว่าระยะยอดเขาได้แล้วครับ เขียวเต็มแปลงแล้วครับ มามื้อนี้ อายุ 40 มื้อครับ 40 มื้อ แตงโม 40 มื้อ นี่ครับ พ่อผมก็เก็บ ที่มัน ติดหน่วย ในตำแหน่งที่บ่ต้องการออกครับ ทยอยไล่เก็บไป ปลานี่เป็นน้ำหยดแต่ว่าบ่ได้คลุมผ้าครับ การให้น้ำก็จะให้มาทางสายน้ำหยดครับ ปุ๋ยก็ โหยไว้ตามต้นมันครับ เป็นสูตร 13 13 21 ของยาล่าครับปลานี่ที่ผมใส่ไป ใบเขียวดีครับ นี่ก็จะเป็นดอก ตัวเมียครับ ไอ้ดอกตัวผู้ นะครับดอกตัวผู้ลักษณะตัวผู้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีแขนงมันแตกออกมาตาม เคี้ยอยู่ครับระหว่างเคี้ย แต่ตัวนี้เขาจะตัดทิ่มครับ ส่วนดอกตัวเมียอิลิมันเป็นแบบนี้ครับ มีหน่วยอยู่ข้างล่าง มีดอกอยู่ข้างถึง ครับ นี่ก็ติดดอกติดหน่วยประมาณข้อที่11ครับ วันนี้ก็จะจงไว้ แล้วช่วง ติดดอกนี่ ผมจะให้น้ำยามเช้าครับซุมื้อครับ แล้วก็ฉีดปุ๋ย กับฮอร์โมนทางใบยามแลง3 มื้อครับ ฉีดเทียหนึ่ง เป็นช่วงที่ต้องบำรุงนะครับ หลังจากที่เขาบำรุงต้นมา ได้ต้นได้เคี้ยมาแล้วครับต่อไปก็ เตรียม ใบลูก ฉีดบำรุงดอกครับ หลังจากช่วงที่มันติดดอกแล้วผมจะฉีดไอ้นี่ครับแคลเซียมโบรอน ว่าให้ พืชมันขาดสารอาหาร หน่วยมันก็สิกลม ได้ทรงดีครับ บ่บิดบ่เบี้ยว เขียวขจีดีเลยครับยามเช้า ให้น้ำแตงโม แต่ว่าพริกนี่บ่ได้ให้ครับพริกนี่บ่ได้ปล่อย ที่บ่ได้ละลายปุ๋ยมากับ น้ำหยดเลยก็เพราะว่า มันมีปัญหามักสายน้ำตันครับ ก็เลยเอาใส่ไว้ที่ต้นมันครับ เอาใส่ไว้ น้ำต้นมันแล้วก็ปล่อยน้ำหยดใส่ แต่ก็สิมีพวก ฟอสฟอรัสครับที่มันบ่สามารถซึมลงดินได้ เราก็จะฉีด ใส่ทางใบให้ลำต้นมันให้ใบมัน ดึงลงไปกินครับ การให้ปุ๋ยก็จะให้ทั้ง ดินแล้วก็ทั้งใบครับ นี่ครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ แต่วันนี้บ่หนาวปานใด 29 องศาครับ ลมก็บ่ค่อยแรง หลังจากยืดเถาออกแล้ว ไปในทางแนวที่เรา อยากให้เขาไปแล้วครับ มันก็จะ ออกเป็นมือจับมาครับ มือจับ เขาก็จะจับ ยืดไว้ว่าให้เถาปิ้น ยอดก็จะ แทงไปได้เรื่อยๆ นี่ครับ สำหรับ ช่วงของการ เตรียมเอาหน่วยก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีอย่างผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆอีกครับ สวัสดีครับ